The Long Walk เกมเดินมรณะ การแข่งขันเดินไกลสุดระทึกที่เต็มไปด้วยความหดหู่ที่โคตรดาร์ก สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ BUGABOOMOVIE รีวิวครับ วันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์ระทึกขวัญสายดาร์กกับการแข่งขันเดินทางไกลที่โคตรระทึกอย่าง The Long Walk เกมเดินมรณะกันครับ ต้องบอกเลยว่าตัวหนังอย่าง The Long Walk เนี่ยครับคือหนังระทึกขวัญเรื่องล่าสุดครับที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายของสตีเฟนคิงเจ้าพ่อหนังสยองขวัญนั่นเองครับที่เป็นเรื่องราวสุดกดดันครับเมื่อเราวัยรุ่นออกมาเข้าร่วมการแข่งขันเดิน เพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว และเขานั้นสามารถขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างครับหากเขาชนะครับต้องบอกเลยว่าตัวหนังอย่าง The Long Walk เนี่ยครับได้ผู้กำกับอย่างฟรานซิส ลอเรนซ์ผู้กำกับจาก The Hunger Games ครับมารับหน้าที่กำกับหนังเรื่องนี้ครับการันตีได้เลยว่าตัวหนังเนี่ยมีทั้งความกดดันและความระทึกแน่นอนครับตัวผมที่ดูจบแล้วครับต้องบอกเลยว่าตัวหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความระทึกและความทะเยอทะยานมากๆครับตัวหนังทำออกมาได้อย่างค่อนข้างดีเลยครับมีหลากหลายอารมณ์มากมายไม่ว่าจะเป็นตลกขบขันความหดหู่และความเศร้าอย่างบอกไม่ถูกครับตัวหนังจะพาเราไปรู้จักกับมิตรภาพระหว่างเพื่อนมนุษย์และความโศกเศร้าภายในของแต่ละคนก่อนจะระเบิดอารมณ์กันแบบสุดขีดครับในเมื่อผู้ชนะต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ได้แปลกใจอะไรเลยครับสำหรับหนังเรื่องนี้ที่มันให้อารมณ์คล้าย The Hunger Games แบบเป๊ะๆเลยเนื่องจากผู้กำกับของเรานั่นเองครับทางด้านฟรานซิส ลอเรนซ์เนี่ยแหละครับก็คือผู้สร้างแฟรนไชส์ The Hunger Games นั่นเองครับมันเลยทำให้หนังเรื่องนี้ครับอย่าง The Long Walk เนี่ยมันมีกลิ่นอายคล้ายกับ The Hunger Games มากๆครับไม่ว่าจะเนื้อเรื่องที่มีจอมเผด็จการหรือฉากลุ้นระทึกต่างๆครับที่ให้อารมณ์แบบเดียวกันเป๊ะๆต่างกันแค่จากการไล่ฆ่าคนครับมาเป็นการแข่งขันเดินทางไกลกันแค่นั้นครับอีกอย่างที่ตัวหนังทำได้ดีครับก็คือการเล่นกับความรู้สึกของคนดูนี่แหละครับบอกเลยว่าอันนี้คือหดหู่ของจริงครับเราจะได้เห็นถึงฉากการตายของแต่ละคนที่บอกเลยว่าสะเทือนอารมณ์มากๆแต่ตัวหนังก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้นครับตัวหนังยังแทรก part ตลกๆเข้ามาเป็นระยะๆครับเพื่อพอให้เราได้หายเครียดบ้างไม่งั้นจะกลายเป็นหนังที่ dark มากๆเลยแหละครับสำหรับหนังเรื่องนี้ส่วนความระทึกขวัญครับตัวหนังก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันครับเราจะได้เห็นถึงความสิ้นหวังการดิ้นรนการเอาชีวิตรอดก่อนจะปิดท้ายด้วยจังหวะสุดสะเทือนอารมณ์แบบสุดขีดครับในด้านของพล็อตเรื่องนั้นตัวหนังแทบไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนแต่กลับสามารถสร้างความระทึกจนเอาผู้ชมอยู่หมัดได้เลยครับส่วนการเล่าเรื่องนั้นให้ feel กับหนังอย่าง road trip แต่เปลี่ยนจากการนั่งรถเป็นการเดินแทนครับเราจะได้ไปทำความรู้จักกับตัวละครแต่ละตัวไปพร้อมๆกับมิตรภาพที่ถูกสร้างขึ้นก่อนจะปิดท้ายด้วยความขมขื่นที่กดดันมากๆเลยล่ะครับสรุปแล้วเนี่ยครับตัวหนังอย่าง The Long Walk เกมเดินมรณะเนี่ยมันเต็มไปด้วยอารมณ์แบบขั้นสุดเราจะได้เสพความระทึกกันแบบสุดขีดของการดิ้นรนการมีชีวิตรอดไปพร้อมกับการสิ้นหวังของมนุษย์ก่อนที่ตัวหนังจะปิดท้ายด้วยฉากสุดสะเทือนอารมณ์ที่บอกเลยว่าแฟนหนังไม่ควรพลาดครับส่วนทางด้านคะแนนครับตัวผมให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ที่แปดเต็มสิบครับและเว็บไซต์อย่าง Rotten Tomato นั้นตัวหนังทำคะแนนจากนักวิจารณ์สูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์สุดระทึกขวัญที่โคตรดาร์กเรื่องนี้ตัวหนังเข้าฉายแล้วครับวันนี้ในโรงภาพยนตร์แล้วใครที่ไปดูมาแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง BUGABOO.TV ของเราด้วยนะครับเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ